ปาจิตติยกันรัตนวักวักว่าด้วยนางแก้วหรือพระราชเทวีเป็นวักที่เก้ามีสิบสิกขาบทคือสิกขาบทที่หนึ่งรัตนวักในปาจิตติยกันห้ามเข้าไปในตำหนักของพระราชาพระเจ้าประเสริฐที่โกศลขอให้พระพุทธเจ้าส่งภิกษุไปสอนธรรมะแก่พระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงส่งพระอานนท์ไปสอนเป็นประจำเช้าวันหนึ่งพระอานนท์เข้าไปยังตำหนักของพระเจ้าประเสริฐที่โกศลพระนางมัลลิกาต้องรีบออกจากตำหนักนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทความว่าภิกษุไม่ได้รับนัดหมายก้าวล่วงธรณีเข้าไปในห้องของพระราชาผู้ได้รับมูรธาพิเศษ ในเมื่อพระราชายังไม่เสด็จออกพระมเหสียังไม่เสด็จออกต้องปาจิตตีสิกขาบทที่สองรัตนวัตรในปาจิตติยากันห้ามเก็บของมีค่าที่ตกอยู่ภิกษุรูปหนึ่งเก็บถุงเงินของพราหมณ์ผู้หนึ่งด้วยปรัถนาดีเมื่อพราหมณ์มาถามก็คืนให้ไป รามแกล้งกล่าวว่าเงินในถุงของตนมีมากกว่านั้นเพื่อจะได้ไม่ต้องให้รังวัดพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามเก็บเองหรือใช้ผู้อื่นให้เก็บซึ่งรัตนะคือแก้วแหวนเงินทองหรือสิ่งซึ่งสมมุติว่าเป็นรัตนะทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิดภายหลังทรงบัญญัติเพิ่มเติมว่า ของตกในวัดหรือในที่อยู่ควรเก็บเพื่อจะคืนเจ้าของไปถือว่าเป็นการปฏิบัติชอบสิกขาบทที่สารัตนาวัตรในปาจิตติยากันจะเข้าบ้านในเวลาวิการต้องบอกลาภิกษุก่อนภิกษุฉัพพขีเข้าสู่บ้านในเวลาวิการคือเลยเวลาเที่ยงขึ้นไป ชวนชาวบ้านพูดเรื่องไร้าสาระเป็นที่ติดเตียนของคนทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามเข้าสู่บ้านในเวลาวิการทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิดภายหลังทรงผ่อนผันให้เข้าไปในบ้านในเวลาวิการได้เมื่อบอกลาภิกษุที่มีอยู่ในวัดหรือในเมื่อมีกิจรีบด่วน สิกขาบทที่สี่ระตนวัคในปาจิตติยากันห้ามทำกล่องเข็มด้วยกระดูกงาเขาสัตว์ช่างกลึงงาช้างประวรณาให้ภิกษุขอกล่องเข็มได้ภิกษุทั้งหลายก็ขอกันเรื่อยมีกล่องเล็กขอกล่องใหญ่มีกล่องใหญ่ขอกล่องเล็กจนช่างไม่เป็นอันทำขายเขาติเตียนพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุให้ทำกล่องเข็มที่ทำด้วยกระดูกงาช้างเขาสัตว์ต้องปาจิตตีและต้องให้ต่อยทิ้งหรือทำลายก่อนจึงแสดงอาบ,าตบัตตกสิกขาบทที่หรัตนวั์ในปาจิตติยกันห้ามทำเตียงต่างมีเท้าสูงกว่าประมาณ พระอุปนนทะสักยะบุตรนอนบนเตียงสูงพระผู้มีพระภาคเจ้าสเสด็จตรวจวิหารพบเข้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุจะให้ทำเตียงหรือตั่งใหม่พึงทำให้มีเท้าเพียงแปดนิ้วด้วยนิ้วสุคตเว้นไว้แต่แม่แคร่เบื้องล่างถ้าทำให้มีเท้าเกินกำหนดนั้นต้องปาจิตตีเมื่อต้องอาบัตแล้วต้องให้ตัดทิ้งก่อนจึงแสดงอาบัตตก สิกขาบทที่6พรัตนวัคในปาจิตติยะกันห้ามให้ทำเตียงต่างหุ้มด้วยนุ่นภิกษุฉัพคีให้ทำเตียงบ้างต่างบ้างหุ้มด้วยนุ่นเป็นที่ติดเตียนของคนทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุให้ทำเตียงหรือต่างที่หุ้มด้วยนุ่นต้องปาจิตตีภายหลังต้องอาบัตแล้ว ต้องหรือสิ่งที่หุ้มนั้นออกซะจึงแสดงอาบัตตกสำหรับนุ่นหมายถึงนุ่นหรือสำลีจากไม้ยืนต้นไม้เลื้อยและหญ้าในวินัยอนุญาตให้ใช้ทำหมอนได้สิกขาบทที่7จรัตนวัคในปาจิตติยากันห้ามทำผ้าปูนั่งมีขนาดเกินประมาณภิกษุฉับพัขี ใช้ผ้าปูนั่งไม่มีประมาณผ้าย้อยไปข้างหน้าข้างหลังของเตียงและตังพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุจะให้ทำผ้าปูนั่งพึงทำให้ได้ประมาณคือยาวสองคืบกว้างคืบครึ่งด้วยคืบสุคตถ้าทำให้เกินประมาณนั้นไปต้องปาจิตติลังต้องอาบัตให้ตัดออกซะจึงแสดงอาบัตตก ภายหลังทรงอนุญ,ญาตชายผ้าปูนั่งอีกหนึ่งคืบสำหรับหนึ่งคืบสุคตเทียบได้เท่ากับ25เซนติเมตรสิกขาบทที่8รัตนวัคในปาจิตติยกันห้ามทำผ้าปิดฝีมีขนาดเกินประมาณภิกษุฉับพ,พักคีใช้ผ้าปิดฝีไม่มีประมาณ ลากผ้าไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างเที่ยวไปพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าจะทำผ้าปิดฝีพึงทำให้ได้ประมาณคือยาวสี่คืบกว้างสองคืบด้วยคืบสุคตถ้าทำให้เกินประมาณนั้นต้องปาจิตตีหลังต้องอาบัตให้ตัดทิ้งซะจึงแสดงอาบัตตก สิกขาบทที่9กรัตนวัชในปาจิตติยากันห้ามทำผ้าอาบน้ำฝนมีขนาดเกินประมาณภิกษุชะพะคีใช้ผ้าอาบน้ำฝนไม่มีประมาณลากผ้าไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างเที่ยวไปพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุจะให้ทำผ้าอาบน้ำฝนพึงทำให้ได้ประมาณคือยาวหกคืบ กว้างสองคืบครึ่งด้วยคืบสุคตถ้าทำให้เกินประมาณนั้นต้องปาจิตตีหลังต้องอาบัตให้ตัดทิ้งซะจึงแสดงอาบัติตกสิกขาบทที่สิบปรตนวัคในปาจิตติยกันห้ามทำจีวรมีขนาดเกินประมาณพระนันทะพุทธอนุชา ใช้จีวรมีขนาดเท่าจีวรพระสุคตภิกษุทั้งหลายเห็นท่านเดินมาแตไ่ไกลก็ลุกขึ้นต้อนรับด้วยนึกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาเมื่อเข้าใกล้เห็นว่าไม่ใช่จึงติดเตียนว่าใช้จีวรขนาดเท่าของพระสุคตพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุทำจีวรให้มีขนาดเท่าจีวรสุคตหรือยิ่งกว่า ต้องปาจิตตีให้ตัดทิ้งซะสำหรับประมาณแห่งจีวรสุคตคือยาวเก้าคืบกว้างหกคืบ